รอจอย โอเค one two three เดี๋ยวกล้องนี้รูปนะครับ
สถาบันการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยทางช่อง 8 ของเรานะคะ ทราบเหตุผลในการที่เราทางช่อง 8 ซื้อลิขสิทธิ์ของ
ที่กรุณามาร่วมรับฟังนะคะการแถลงข่าวในวันนี้นะคะว่าตัว CEO ของเรานะคะคุณได้เอาเรื่องเข้าบอร์ดนะคะว่าตัวคอนเทนต์ตัวนี้อยู่บน Pay TV นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะก็เริ่มติดต่อนะคะตั้งเงื่อนไขอะไรต่างๆในการที่จะมอบลิขสิทธิ์ให้มาได้แล้วก็ตอนนี้ก็เข้าสู่เป็นปีที่2แล้วค่ะ
The new sport program in the negotiation since May 2000. It is the second year since inception in the program of Channel 8 ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าให้ข้อมูลให้ความรู้เรื่องกติกาเรื่องวิธีพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพใน
UFC Visit Thailand during
Our relationship which was initiated last year.
นะคะเป็นช่องที่มีศักยภาพนะคะของดิจิทัลที
Doing soul searching. He don't know if he ever wants to come back because of me and the